กลับมาเจอกันในวันฟ้าใส ฟ้าใสกิ๊กเลยนะวันนี้ และคุณอยู่กับผมที่นี่ครับ GoldenGoood กุดทองคำเราทำเพื่อ จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการจัดเก็บต้นพันธุ์ต้นผักกูดนะฮะมาดูว่าสวน GoldenGoood ของเรานั้นมีวิธีคัดสรรต้นพันธุ์อย่างไรส่งให้ลูกค้านะฮะ มากันเลยครับไปเจอผมที่ทองหล่อไม่ใช่ไปเจอผมที่ทองร่องตามมาครับ จะพาทุกท่านไปสู่โลกอีกโลกหนึ่ง ที่เรียกที่เรียกเป็นโลกที่เรียกว่าเต็มไปด้วยพืชชั้นต่ำนั่นก็คือโลกของผักกูดนั่นเอง ครับ มาดูบริเวณ โคนต้น ผักกูดนะครับว่า เขาจะมี texture เป็นยังไงนะดูนะครับ นี่คือพื้นผิว บริเวณแปลงผักกูดนะฮะนี่คือโคนต้นผักกูดนี่เป็นกอนะฮะแล้วก็รากของเขานะครับ เป็นขนเยอะๆสีน้ำตาลดำเลยฮะนี่คือรากของเขานะครับ นี่นี่ก็คือไหลนะฮะ ต้นเล็กเกินไปนะครับเอาไปขยายพันธุ์ได้แต่ว่ากว่าจะได้กิน ยอดเขาจะช้าหน่อยนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเอาต้นนี้ เอาต้นนี้ไป ไปทำพันธุ์ได้เลย นี่นะ เดี๋ยวเราจะตัด ต้นนี้นะตัดต้นนี้ ไปต้นทำแม่พันธุ์นะที่ลูกค้าสั่ง ก็ดึงขึ้นมาเลยครับนี่ แล้วก็เอาเคียว ช้อนเข้าไปใต้ โคนของเขานะครับ เสมอกับดินนะฮะแล้วก็เจียนออกมา ยอดม้วนๆเลย นี่เอาเคียวช้อนไปใต้ดินแบบนี้นะฮะ ก็ลากออกมา นี่ต้นนี้ต้นใหญ่เลย ต้นใหญ่ยาวต้นยิ่งยาวแสดงอายุค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะฮะ อายุยิ่งมากต้นก็จะยิ่งสูงขึ้น แต่ก็ไม่ได้สูงเกินเลยที่จะไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ นี่ได้หมดเลยนะตรงนี้ นี่ก็สวยครับ ตัวนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้หมดเลยฮะ ต้นนี้ดูยาวคดเคี้ยวนะฮะ คือตอนแรกเนี่ยเขาก็ตั้งตรงนั่นแหละแต่ว่า ทรงตัวไม่อยู่เขาก็ล้มพอล้มลงมาก็จะมีรากออกมา ก็ตั้งตรงขึ้นไปใหม่เห็นไหมอันนี้ เป็นต้นพันธุ์ได้ไหมได้นะฮะดีเลยนะฮะไปถึงเราก็วางเราอาจจะตัดตรงนี้ก็ได้นะตัดตรงนี้ออกไป แล้วตรงนี้เอาช่วงนี้แหละฮะเดี๋ยวเราตัดตรงนี้ เราตรงนี้ไปวางไว้กับดินนะแบบนี้ ตั้งตัวอยู่ได้นะ นี่รากผักกูดจะเป็นแบบนี้นะครับ รากของเขาเนี่ย จะเลื้อยไปบนผิวดินนะฮะ เนี่ยเราเอาไปถึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องตัด ยอดเขาหน่อยนะฮะตัดใบออก รากก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะฮะ นี่สมบูรณ์มากนะฮะต้นไซส์ใหญ่ส่วนเราเนี่ยจะคัดต้นใหญ่ๆไปนะครับ นี่นะต้นรากครับ รากเขาจะเป็นรากแหนะฮะ เอาไปปลูกแล้วก็วางแหมบนดินเลย ให้เขาทรงเขาทรงตัวอยู่รดน้ำนะฮะ ตัวนี้กอนี้สวยมาก นี่คือความสมบูรณ์ของรากนะ และดิน เอาไปปลูกไม่กี่วันนะประมาณสัก พวกเขาตั้งตัวได้ประมาณสักสามสี่เดือนก็เก็บยอดได้แล้วครับ อันนี้เขาล้มลงนะ ก็ควรจะอยู่แบบนี้แต่เขาล้มลงแล้วเขาก็ตั้งตัวแบบนี้แล้วก็มีราก เห็นรากไหมครับ ปลายรากเขียวโอ้โหน่าปลูกมากเลยนะครับนี้สมบูรณ์มากๆนะฮะเดี๋ยวเราตัด ไปให้ลูกค้าเราจะตัดบริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ทิ้งไปนะเหลือบริเวณนี้ ลูกค้าไปวางบนดินนะฮะก็ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยให้ยอดเลยนะครับ บริเวณนี้นะตัดบริเวณนี้ เขียว สมบูรณ์มากๆนะครับเนี่ย ต้นอ่อนเราก็พร้อมที่จะ แทงนะ เจอความซื่อและแสงแดดที่ลงตัว พุ่งเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เอาใบแห้งๆออกใช้กรรไกร มันยาวกันไปเราก็ตัดครับเพราะว่าน้ำหนัก เปล่าๆมันหนักเปล่าๆนะ แล้วก็เล็มใบออกครับ ตัวยอดม้วนอยู่ข้างในแล้วนะฮะไซส์นี้กำลังดีเลยนะครับ ตัดออกให้หมดเลยครับเพราะว่าเป็นการคายน้ำนะนี่สวยเลย ไปถึงก็ปักนี้เลยนี่ นี่ยาวแต่เราตัดออกให้สั้นลงนะครับเพราะว่ามันมีราก รากตรงนี้เราจะเล็มออกก็ได้แต่ไว้นี่ก็สวยดีนะครับปลายรากของเขาเนี่ยจะเขียวเนี่ยพร้อมที่จะขยายพันธุ์พร้อมที่จะลงดินนะครับ คุณเอาไปแล้วก็ ถ้าเกิดยังไม่ปลูกเนี่ยคุณไปตั้งเอาไว้ในที่ชุ่มชุ่มน้ำนะ เทลงบนพื้นดินก็ได้นะฮะแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำคลุมไว้มันอยู่ได้เป็นเดือนนะฮะแต่เขาก็ไม่ตายแล้วก็ยอดของเขาก็เจริญเติบโตขึ้นมาถึงเวลาอยากปลูกก็ ไปบีออกมาแล้วไปลงดินนะง่ายๆแบบนี้ฮะ ผักกูดในสวนเราครับผมต้นละห้าบาทเองครับผม ก่อนจะส่งให้ลูกค้าเราก็ต้องรดน้ำนิดนึงฮะเพราะว่าผักกูดนั้น ถือว่าเป็น พืชน้ำตัวหนึ่งนะที่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ เหมือนกับคนนะครับขาดความรักไม่ได้ เกี่ยวกันไหมโอเคครับเพื่อนๆ ผักกูดหนึ่งร้อยกว่าต้นนะฮะสำหรับ คุณลูกค้าที่สั่งเอาไว้เดี๋ยวเขาจะมารับนะ ก็ถือว่าผักกูดนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ น่าจับตามองนะฮะเป็นพืชที่เรียกว่าถ้าปลูกได้ คุณจะอยู่กับมันตลอดไป เพราะว่า ผักกูดเนี่ยเขาจะมีหลาย แล้วอยู่ได้นานยิ่งเก็บยิ่งแตกนะฮะเรียกว่ามันเป็นผักร้อยปีนะฮะเรียกว่าอยู่ได้นาน มันจะดีวันดีคืนนะฮะเพราะว่ารากของเขาเนี่ยช่วยพรวนดินไปด้วย แล้วมีสิ่งมีชีวิต หรือว่าจุลินทรีย์ที่มีชีวิตที่อยู่บริเวณ พื้นผิวเนี่ยเยอะมากฝากกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเราจะได้กลับมาเจอกันอีกในคลิปต่อไปการดูแลถ้าเกิดเรารู้วิธีนะครับ แล้วคุณก็จะได้ทานผักสดๆที่ปลอดสารพิษอย่างแท้จริงขอให้ทุกท่าน สุขภาพดีและกลับมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ